We're gonna make another. We're, we're gonna make another video.
Say สวัสดีสวัสดีครับ
A tiny burger.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โซฟีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah.
I'm going.
We are we now? Where are we?
Uh,
Where are we?
uh, the Queen's Arm.
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะนี่เดี๋ยว Where are we? ค่ะบอกไทยกับลูกเขาบอกบอกนำสวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ ตอนนี้อยู่ผับนะคะ Queen Arm วันเสาร์ค่ะอ่าพ่อบ้านเพิ่นอยากมาเบิ่งรักบี้ ตอนแรกแม่บ้านว่าสิอยู่บ้านนะคะกับลูกแต่ว่าพ่อบ้านอยากให้มานำ ว่าซั่น
So where do you put the burger rubber?
แต่ว่าอ่า
So where did you put the burger rubber? It's my favorite rubber.
อยู่นี่เขา ก็เป็นแบบครอบครัวพา
Uh,
ครอบครัวนะเขาให้พาลูกพาหยังมา
can I have
ได้จั่งซี้
that can't rub out pencil?
นะก็พากันมาเล่น
Oh wait, let's not to do something.
จั่งซี้ดอกบ่มีหยังหลายดอก
I mean that can't.
มันก็เป็นหม้อง
This is a burger you could eat a beat it.
เสียงดัง
On the shops, there's tiny burgers.
Don't too loud. Yeah.
Go and buy one now at Plymouth Argyle. No, no, no.
อัน
At Harry's house. Right. You go and buy some at our house. We don't have to make burgers.
No, Harry's house. Harry's
Harry's house.
เออ
Um, at Harry's house.
เอาคัน มาก็เอาของเล่นมาพร้อม
So.
เอาที่จริงก็บ่ได้บ่ได้เอาของเล่นหยังมาหลายดอกค่ะ ส่วนมากสิเอาอ่าปากกาดินสอมาให้ลูกวาดรูปเล่นจั่งซี้นะเพราะ
You're not famous because of a burger rubber.
ว่า entertain เพราะมันบ่มีหม้องเล่นไปข้างนอกมันหนาวแม่บ้านบ่อยากออกไปค่ะ
Uh,
ก็เลยพาลูกนั่งอยู่ข้างใน
so here's the burger.
มันอากาศเย็นมันบ่แม่น summer มันนั่งข้างนอกมันหนาว
And after that, here's the salad.
Yeah. Yeah.
Burger salad.
Yeah, it's alright. <laughs> It's a drawing there.
No, can I have it back? And where's the meat?
พ่อบ้านเพิ่นมาเล่นกับหมู่ เอ่อ คนมาเริ่มมาหลายแรกๆบ่ทันได้หลายดอกค่ะ
Okay, then can I have it back?
ตอนนี้เริ่มมาหลายแล้ว คนมาเบิ่งรักบี้
Yes.
Yeah, you know that.
Then we have to put the burger in.
And this is motorbike.
เขาโชว์ยางลบนะคะ อันนี้ยางลบ is rubber คอนเซยางลบ
Yeah. Yam dog.
Yeah, ยางลบ in Thai.
And after that, we put the burger bit.
This, this, this is a yang look.
Yeah, ยางลบ is rubber ยางลบ
See? Then after that, the burger bit. And then the burger bottom.
Yeah.
See? Ah.
Drawing.
Eat the burger.
เสียงดังนะคะ คนเชียร์กีฬา
Nom nom nom
<laughs> แล้วค่อยมา ทักทายกันใหม่นะคะ
nom nom nom.
มารายงานสถานการณ์ว่าเป็นจังได <laughs> ขอบคุณนะคะ
This is a pencil case I take to
สำหรับคำ ทักทายว่าคิดฮอดคิดถึงแม่บ้านก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะคะ
I know.
เพราะว่า
Nom nom nom.
อ่า เสร็จสิ้นภาระหน้าที่การทำงาน <laughs> สามคืนต่อกันรวดแล้วนะคะ ก็เลยมีเวลาเดี๋ยวเล่นกับครอบครัวได้นะคะ <laughs> มีเวลาอัดคลิป เดี๋ยวจังใดก็พ้อกันใหม่นะ คะ
Nom nom nom
เดี๋ยวตั้งดีๆก่อน
nom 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 nom
แล้วก็พ้อกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
nom nom.
อุ้ยตายแล้ว